เขาจะใช้เครื่องนี้ ชื่อว่าแป้นหมุน ค่ะ แป้นหมุน แป้นหมุน กลมๆหมุนวางหมุนเอานะคะ สิ่งที่หมุน หมุนอยู่นี้เราทำจากวงล้อจักรยาน ทำจากวงล้อจักรยานนะคะโปะด้วยปูนปลาสเตอร์ การขึ้นรูปมีการเขาเรียกว่า ถ้าพูดถึงว่าถ้าเราเรียนวิชาปั้นเนี่ยมันมีหลายวิธี แต่อะไรที่จะเหมาะสมกับเรา เราก็นำสิ่งนั้นมาใช้ อันนี้คือการปั้นโดยแป้นหมุนนะคะ อันนี้คือแม่พิมพ์ ที่บอกไปเมื่อกี้ว่ามันจะหน้าตาแปดเหลี่ยม แม่พิมพ์หลายตัว คือ เอ่อ อย่างนี้ค่ะอาจารย์ สมมติเราปั้นเสร็จแล้ว เราวางเราต้องวางบนแม่พิมพ์เลยเห็นไหมคะอาจารย์ อ่ะ ทีนี้เราไม่สามารถจะนำมาใช้ได้ภายใน ห้า นาทีหรือ สิบ นาที เพราะต้องรอให้เขาเซ็ตตัวอยู่ประมาณ ยี่สิบ นาที พูดง่ายๆถ้าเกิดเราปั้นเยอะเราต้องมีแม่พิมพ์เยอะๆ อ่า เข้าใจไหมคะ สมมติว่าเราปั้นร้อยหนึ่ง วันนี้ปั้นได้ร้อยหนึ่งโอเค แต่ข้อจำกัดก็คือเครื่องมือ ไม่มีไฟฟ้า เป็นงาน handmade วันหนึ่งได้ประมาณ สามสิบ ใบ นี่แกะออกมาแล้วค่ะ ยี่สิบ นาที เราทำการต่อขา นี่คือข้อจำกัดของแบบโบราณนะคะ เราต้องมาทำการต่อขาก่อน เมื่อกี้ปั้นไปแล้วนะคะ ปั้นเสร็จปุ๊บยังใช้ไม่ได้ ต้องทิ้งให้เขาเซตตัวอยู่ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ อ่ะ แกะออกมา มาต่อขาค่ะ นี่เลย ทำการต่อขา โดยใช้ดินเนี่ยค่ะ ปั้น เป็นเส้นขดเข้าไปนะคะ อย่างที่ว่าที่ที่อาจารย์บางท่านบอกขอตั้งแต่ step แรกจนถึง step สุดท้ายนะคะ เราคงอยู่กันประมาณ สาม เดือน เพราะมันจะต้องปั้น ต้องกด ต้องรอ ต้องใช้ เอ่อ เขาเรียกว่า ใช้ความเชี่ยวชาญนิดนึงในการทำ เออจริงๆแล้วเราเปิดพิพิธภัณฑ์เราฟอร์มทีมงานประมาณหนึ่งปี คือสมัยก่อนเขาใช้ปั้น เอ่อ เขาใช้เครื่องนี้ แต่ถามว่าเซรามิกปัจจุบันนี้เขาไม่มีใครใช้เครื่องนี้ละ เพราะมันได้น้อย ข้อจำกัดมันอยู่ที่ความช้า อืม แต่สมัยก่อนต้องใช้ เพราะว่ามันไม่มีเทคโนโลยีที่จะต้องทำ ถูกไหมคะ ก็ต้องใช้ในสิ่งที่เป็นภูมิปัญญาของคนโบราณมาเนาะ เนี่ยค่ะ ก็มัน อันนี้คือปั้นโบราณแป้นหมุนนะคะ ต้องฝึกขึ้นรูปก่อน ขึ้นรูปด้วย อ่า นี่เลย อุปกรณ์ตัวนี้ค่ะ ช่วยในการขึ้นรูปคือไม้ไก่ ทำจากไม้นะคะ ตัวขึ้นรูปตัวดัน แล้วก็ใช้อุปกรณ์ที่ตัดขอบเมื่อกี้นะคะ คือตัวนี้ค่ะ ไม้ไผ่ผ่าซีกตัด นี่ อันนี้นะคะ นะคะ สมัยก่อนช่างแต่ละคนความเชี่ยวชาญต่างกัน พูดง่ายๆคือการปั้นชามเนี่ยจะเกี่ยวกับอารมณ์ของคนปั้นล้วนๆ ไซส์ไม่มีสเปคชัดเจน ถ้าชามสมัยก่อนบางอันจะหนา บางอันจะบาง บางอันจะหนัก บางอันจะเบา ขึ้นอยู่กับขั้นตอนตรงนี้นะคะ คือถ้าเป็นชามสมัยก่อนเนาะ นี่